ประกอบเข็มจ่ายน้ำมันและนมหนูเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ประกอบชุดลูกลอยเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ประกอบถ้วยคาร์บูเรเตอร์เข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ประกอบนมหนูเดินเบา ประกอบสกรูปรับรอบเดินเบา ประกอบถ้วยกรองน้ำมันเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ประกอบสกรูปรับอากาศเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ชโลมน้ำมันเครื่องที่เสื้อสูบ ชโลมน้ำมันเครื่องที่เพลาข้อเหวี่ยง และลูกปืนของเพลาข้อเหวี่ยง ประกอบเพลาข้อเหวี่ยงเข้ากับเสื้อสูบ ชโลมน้ำมันเครื่องบริเวณกระบอกสูบ จากนั้นชโลมน้ำมันเครื่องบริเวณลูกสูบและแหวนลูกสูบ ก่อนจะประกอบลูกสูบเข้ากับกระบอกสูบ ต้องจัดปากแหวนทำมุม 120 องศา ดังรูป ประกอบลูกสูบเข้ากับกระบอกสูบ โดยจะต้องประกอบให้เครื่องหมายบนลูกสูบหันไปด้านของช่องใส่ก้านกระทุงลิ้น ใช้ลานรัดแหวนลูกสูบเข้ากับกระบอกสูบ ชโลมน้ำมันเครื่องบริเวณก้านสูบ ประกอบก้านสูบเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยง ขันโบลต์ยึดก้านสูบเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยง ชโลมน้ำมันเครื่องที่ตัวยกก้านกระทุ้งวาล์ว ประกอบตัวก้านกระทุ้งวาล์วเข้ากับเสื้อสูบ ประกอบเพลาลูกเบี้ยวเข้ากับเสื้อสูบ ประกอบแกนกาวนาเข้ากับเสื้อสูบ ใส่สลักล็อกแกนกาวนา ประกอบสลักเข้ากับเสื้อสูบ ใส่ประเก็นที่เสื้อสูบ ประกอบฝาครอบเสื้อสูบเข้ากับเสื้อสูบ ขันโบลต์ยึดฝาครอบเสื้อสูบ โดยจะต้องขันทแยงสลับกัน ประกอบแผ่นล็อกก้านกระทุ้งวาล์วเข้ากับฝาสูบ ขันโบลต์ยึดแผ่นก้านกระทุ้งวาล์ว ประกอบวาล์วไอดีและวาล์วไอเสียเข้ากับฝาสูบ ประกอบสปริงวาล์วและจานล็อกสปริงวาล์ว ใส่หมวกวาล์วที่วาล์วไอเสีย ประกอบสลักเข้ากับเสื้อสูบ และใส่ประเก็นฝาสูบ ขันโบลต์ยึดฝาสูบเข้ากับเสื้อสูบ ประกอบก้านกระทุ้งวาล์ว ประกอบกระเดื่องวาล์วและขันโบลต์ล็อกกระเดื่องวาล์ว ประกอบแผ่นปิดด้านล่าง ประกอบลิ่มเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยง ประกอบล้อแม่เหล็กเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยง ประกอบพัดลมระบายอากาศเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยง ประกอบมู่เล่เข้ากับเพลาข้อเหวี่ยง ใช้เครื่องมือพิเศษล็อกล้อแม่เหล็กไม่ให้หมุน ขันน็อตเพื่อยึดล้อแม่เหล็ก พัดลมระบายอากาศและมู่เล่ ประกอบคอยล์จุดระเบิดเข้ากับเสื้อสูบ และขันโบลต์ยึดคอยล์ไว้พอหลวมๆ ใช้ฟีลเลอร์เกจในการตั้งระยะห่างคอยล์กับล้อแม่เหล็ก ใส่ประเก็นฉนวนคาร์บูเรเตอร์ และฉนวนคาร์บูเรเตอร์ เก็บสายของคอยล์จุดระเบิด โดยยึดเข้ากับตำแหน่งยึดสายไฟบนเสื้อสูบ ประกอบฝาครอบพัดลมระบายอากาศ ต่อสายไฟที่มาจากคอยล์จุดระเบิดเข้ากับสวิตช์เปิดปิดเครื่อง ประกอบคาร์บูเรเตอร์ ประกอบชุดแขนกาวนา ใช้คีมใส่ก้านรังแขนกาวนา และสปริงรังแขนกาวนาเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ประกอบชุดคันเร่ง ขันโบลต์ยึดชุดคันเร่งเข้ากับเสื้อสูบ เกี่ยวสปริงรั้งคันเร่งเข้ากับแขนกาวนา ขั้นตอนการตั้งกาวนา ดึงก้านรังแขนกาวนาจนอยู่ในตำแหน่งที่ปีกผีเสื้อคาร์บูเรเตอร์เปิดสุด ใช้คีมหมุนแกนกาวนาจนแกนกาวนากดปลอกเลื่อนกาวนาจนสุด ขันน็อตยึดแขนกาวนา ตรวจสอบโดยการโยกแขนกาวนา จะต้องเลื่อนได้สุดทั้งสองด้าน ประกอบชุดรีคอยล์สตาร์ท การปรับตั้งระยะห่างวาล์วจะต้องทำขณะเครื่องเย็นเท่านั้น ดึงเชือกสตาร์ทเพื่อหมุนให้วาล์วอยู่ในจังหวะอัดสุด โดยสังเกตเครื่องหมายสามเหลี่ยมบนมูเล่ต้องตรงกับรูบนชุดรีคอยล์สตาร์ท ค่าระยะห่างวาล์วไอดี 0.15 บวกลบ 0.02 มิลลิเมตร ส่วนวาล์วไอเสีย 0.20 บวกลบ 0.02 มิลลิเมตร ใช้ประแจแหวนและประแจตัวทีในการปรับตั้งระยะห่างวาล์ว โดยการใช้ฟีลเลอร์เกจในการวัดระยะห่างวาล์ว หลังจากตั้งวาล์วเสร็จให้หมุนเครื่องยนต์หนึ่งรอบให้อยู่ในจังหวะอัดสุด และตรวจสอบระยะห่างวาล์วอีกครั้ง ใส่ประเก็นเข้ากับฝาครอบวาล์ว ประกอบฝาครอบวาล์วเข้ากับฝาสูบ ขันโบลต์ยึดฝาครอบวาล์ว ประกอบถังน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ากับเสื้อสูบ สวมสายน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ประกอบขันโช้คเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ ขันน็อตและโบลต์ยึดถังน้ำมันเชื้อเพลิง ใช้บล็อกหัวเทียนในการใส่หัวเทียน ประกอบตัวตั้งระยะคาร์บูเรเตอร์ และเรือนกรองอากาศ ประกอบท่อระบายเข้ากับฝาครอบวาล์ว ขันน็อตยึดเรือนกรองอากาศ จากนั้นขันโบลต์ยึดเรือนกรองอากาศ ใส่ไส้กรองอากาศเข้ากับฝาหม้อกรองอากาศ ประกอบหม้อกรองอากาศ ประกอบชุดท่อไอเสีย ขันน็อตชุดยึดท่อไอเสีย ใส่ปลั๊กหัวเทียนเข้ากับหัวเทียน